อยากจะแกง
เลือกเอง
เลือกเอง ไผซื้อให้
อยากกิน
ไผซื้อให้
อยากกินพวก
ไผซื้อสูทให้
อยากกินพวก
ไผซื้อสูทให้ ฮะ ไผซื้อสูทให้
ไม่รู้มึงยังนี่มึงเอวอ่ะเพิ่น ที่ไหนอยากจะตัวพี่ อยากตัวพี่ อยากเอาแบบไหน เอาแบบไหนนี่ ไอ้ยังนี่ นี่คนนี้ยังนี่
ไหน
เอามาขีการดิ ไปขีการ เอา น้ำมากัน เอา
ถ่ายรูป
เย็ดมือยัง เดี๋ยวไป ไปวะ ไป
บาย
บาย บาย อ่ะไปเบิ้งบาย
บาย
เดี๋ยวเบียบาย เดี๋ยวบาย เดี๋ยวมองของใหญ่ดิ มองของใหญ่ดิ อ่ะเก็บเก็บ นี่นะพันนี่
น้ำดิบ
น้ำดิบ กด กดผลกด
กดหยัง
ก็ ที่นมแป้ง ที่นมแป้งพอน ที่นมแป้ง
น้องเพลง
น้อง
พอเราบ่เท่านะ
พอแล้วครับ
แม่ข้อขาด้วย
หนาวบ่
ขาด้วย ดีดีตาด้วย
โฮมโหลด หัวสิตำเด้อ
อะไร
หัวสิตำ
อะไร
หัวสิตำ
ดิดิ ดิ ดิดิน้
นะก็ห้องบ่ห้องเนี่ย
ำโอเค
เวทเลยอ่ะเว้ย
เอ้าไปน้องยิดไป เว้ย ดิดิเนี่ยมาก เห็น ดิเนี่ยดิ
เศร้าอ่ะนี่ เป็นว่า
เด็กมึงยังดิด ไปนี่นี่นี่
บิม
เอ้า เขานั่งเขานี่ยังนี่
ต้มไก่
ต้มไก่นะ ต้มไก่อ่ะ เออต้มไก่ก็โดน แม่พ่ออยากพูด คนเจ๊แม่คนเจ๊แม่ คนเจ๊แม่แม่เป็นคน
เขาปิดแล้วเซเว่นนะ ค่ำละ มื้ออื่น
นุ่น เล็บผมผล
เฮ็ดผมสวย
แม่ผมเจือ อะไร เด็ด นี่น้ำพันนี่ น้ำพันเจ็บ
น้ำดีน้ำดี
น้ำเรียบบ่ เจ้าคนเดินกินด้วยมาหมดเลย กิ๊บเปิดเมื่อไหร่ ไม่พ้น
อืม
ไม่พ้นหนาว
ให้กับผมเผา ให้เลือกสุดให้
ไม่พ้นแค่เหรอพ้น
ให้เลือกสุดให้
ไม่ดึกชุดให้ ไม่แม่นชุดให้พ้น
อืม ให้ใส่ให้
แม่แม่ แม่แค่ให้ แม่แค่ชุดให้ ตั้งหน้าพ้น
อืมถ้าแต่ง
อยากแต่งหน้า อยากแต่งหน้า ไม่พ้นเหรียญน้ำนี่มา ไม่พ้นเด้อ
อ๋อคือจะขวมก็อยาก
ไม่พ้นเปิดแล้วนะ
อืม
คืออะไรนี่พ้น
ผ้าพันคอ
หักคอ ดิจริงหักคอยา หักคอยานี่หักคอละพ้น
อืมผ้าคอยาก
หักคอยา จากเด็ดเจ้าวันนี้เจ้าว่าคอ
อืมบ่ใช่หรอก
ไม่ใช่วะ ไม่ใช่แล้ว ไม่พ้นหนาว
อ้าว
ดิด
หนาวบ่กอดแขน PRADIT ไว้ กอดไว้ กอดนั้นโดน
ดิด ดิด
เอากอดไว้ยังบ่หนาวเออ กอดไว้อีกกอดไว้อีกยังบ่หนาว
เนี่ย
เอากอดไว้ยังบ่หนาว
หนาว หนาว
เศร้าหนาวหรอบ่
เน่น เน่น แม่อยากแม่พ้นอย่างนี้ มี อย่างนี้มีผล
เอ็นหยัง
นี่มี
มีอยู่ไส
อันนั้นแมว แม่วัวอยากกินขนมปัง
โอ้ย
ขนมปังอยู่ไสสิเอามานำ
มันน้ำตัวนี้
ฮะ
ดิ
ไผสิพกขนมปังไปเที่ยว
ปิ๊บปิ๊บเปิดดูกันตัวเย็นดิ
โอ้ยอยู่ตู้เย็นเรือนดีดพู้นบ่ได้มานำดอก
แม่วัวอยากกิน นี่อยากกินปิ๊บ แม่วัวขอชิมแม่พ้น แม่วัวอยากกิน
เขาปิดแล้วเซเว่นนั่น
แม่วัวอยากกินขนมแดง
ค่ำแล้วเขาก็ปิดแล้วจนมืดแล้วเห็นบ่
อย่างนี้นะ เอาพวก
มันไปแล้ว
ฮะ
ปลูกไปแล้ว
พวกปลาที่ปลาน้ำ แม่วัวไปพวกเดียว ไปพวก ไก่ เย็นคือจาก กิน ชีเต้นนะคะ ชีเต้น เขายังนี่นี่
กินเหล้า
กินอะไรนี่ เขากินอะไรเนี่ย
กินเอาเหล้าแล้วบ่
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ที่อย่างคนนี่
ชาเขียว
เจ้าดาไปซื้อในห้างอยู่เลย
ชาเขียว แล้วก็อยากกินนี่
โอ้หมา
ไม่อยากกินไม้อยากกินนี่
หมานี่หูบ่อยาก
ไม่พ้นชมนี่ชม
นั่งอยู่ซื่อเห็นบ่หมา
เยอะพ้นดิ ช
ส่งใคร
มยา
เลือกเอง เลือกเองบ่มา
นี่น้ำตัวบนนี่
บ่มีน้ำเปล่าบ่มีเจ้ากินน้ำท่อมไหม
น้ำเปล่า
เปล่า
มันแม่นน้ำส้ม
บ่แม่นน้ำท่อม
น้ำกลัว
น้ำเปล่าตัว
น้ำเปล่า
อ่า
น้ำเปล่าช่วย
เจ้าเว้าเจ้าเว้าเนาะหูปากปลาแดกแล้ว
นี่ ป้าปุ๊กนี่ ป้าปุ๊กเนี่ย
เออกูกำลังสิไป
ช่วยปุ๊กน้ำกลมไปนี่
กูนำคนไป
ถ้ากลมไป ไม่พ้นน้ำกลมไปพ้น
อืม
นี่ พวกน้ำกลมไปนี่
อืม
นี่ ตกขั้นตัวพานี่ น้ำพาเนี่ยพ้น
รถฝน
น้ำพานี่
รถฝน
น้ำเดียวบนนี่
อืมรถเย็น
มัน ดูดาวบนนี่
อืมรถใหญ่ ไฟลำตา
นี่ตัวพานี่
บ๊ายบายกันไปอ่ะบ๊ายบายกัน
บาย
เต้นเต้น เปีย
มันเป็นจั่งซี้ค่ะ พอดีว่ามันเป็นดนตรีแบบ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เราบ่ได้ซ้อม
ต้องสิเว้ นอนหรือบ่นอน ตอนนี้6 ทุ่ม 10 นาทีฮะ6 ทุ่ม 10 นาทีแล้ว
ครับนอนลงเตี้ยหนูนอนลงนอนเบิ่งนอนเบิ่งนี่เด้อหนูนอนนอนเบิ่ง เออพ่อก็อยืนนี่แหละ เบิ่งนำแน่
ตอนนี้กำลังพยายามมานอน เรีย คือบ่นอน โอ้รับแล้ว
ส่งกู300กว่าบาทก็บ่ซื้อเลย
นี่ดูหนัง
หืม ปิดถ่ายรูป
ฮะ
ปิดถ่ายวิดีโอ
นี่ดูหนังนี่ นี่ดูหนังนี่
ยังก่อน
ดูหนังนี่
เออดูโหลดดูโหลด
ดูหนังนี่นี่ดูหนัง
เบิ่งหมา โขงเจียมครับวันนี้โขงเจียม มิวสิก
ห้องเพลง
ก็เสียงผมหมดจ้ะ คณะขวัญใจ ไปเอามีหยังมานอนมีหยังหลับนะ พาลูกพาเมียมาเที่ยวครับลูกสองคน
คือมาว่ากันมา ครับต้องจะคนบ่คน เสริมคนมันก็จะบ่ได้มาง่าย
ดียามใดสินอน 6 ทุ่ม 15 นาทีแล้ว